อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับกลับมาพบกันกับรายการหน้าต่าง IslamSantichon ครับวันนี้ผมยังอยู่กับอาจารย์อาบีดีนหรืออาจารย์ชันวุฒิบุญชมรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียนของโรงเรียน IslamSantichon ครับในเบื้องต้นให้ท่านผู้ชมได้พบกับอาจารย์ชันวุฒิก่อนครับ
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ครับอาจารย์ชันวุฒิครับเราพูดคุยกันถึงเรื่องของงานระดับชั้นเนี่ยนะครับและอาจารย์ก็บอกว่าในการทำงานเนี่ยบางครั้งเราก็ไปพบปัญหาซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนทีนี้พอพบปัญหาแล้วเนี่ยนะครับอาจารย์ได้วางวิธีการยังไงครับในการที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้
ครับ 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 ในงานจัดการระดับชั้นนะครับซึ่งมันเกี่ยวพันกับปัญหาที่พบเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือครูประจำชั้นเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่
ครับผม
สังเกตสำรวจ
ครับ
รวมทั้งครูผู้สอนประจำวิชาด้วยนะครับไม่ใช่ครูประจำชั้นอย่างเดียวเพราะปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักเรียนเนี่ยมีทั้งปัญหาในด้านของพฤติกรรม
อืมครับผม ครับ
มีทั้งปัญหาในเรื่องของผลการเรียนของนักเรียนรวมไปถึงปัญหาของสุขภาพนักเรียนด้วยนะครับอาจารย์
ครับผม อืมครับครับ
ทีนี้ ในส่วนของงานระดับชั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการประสานกับครูที่ปรึกษา
ครับ
ประสานกับครูประจำวิชานะครับในการที่จะต้องไปดูถ้าเรื่องของผลการเรียนนักเรียน
ครับ
นะฮะเด็กมีผลการเรียนติดศูนย์ติดรอ
อืม ครับ
หรือมศเนี่ย
ครับ
ก็จะต้องไปประสานกับทางฝ่ายวิชาการด้วยนะครับเพื่อที่จะร่วมกันแก้ปัญหา
ครับผม ครับ
ถ้าพบปัญหาเรื่องพฤติกรรมก็จะต้องไปประสานกับฝ่ายปกครองหรือฝ่ายส่งเสริมระเบียบวินัย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ทีนี้ ที่ตั้งคำถามเมื่อสักครู่นะครับว่าเราเจอปัญหาเนี่ยเราทำอย่างไรกับปัญหานะครับ
ครับผม อืม
ในส่วนของงานกิจการนักเรียนเนี่ยนะครับในฝ่ายก็จะมีงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน
เออครับผม
ซึ่งระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเนี่ยก็จะมีโครงสร้างในการทำงานในเรื่องของการคัดกรองปัญหานะครับก็จะเป็นในลักษณะที่เราทำเป็นโฟลว์ชาร์ตด้วยให้ครูเนี่ยนะครับได้เห็นภาพว่า
ครับ อ๋อครับ
เมื่อเจอปัญหาของเรียนเนี่ยจะต้องแก้ปัญหาอย่างไรเช่นในเรื่องของการเข้าไปดูและที่มาของปัญหาเบื้องต้นส่งต่อให้ผู้ที่
ครับ ครับ
รับผิดชอบ
ครับ
จะต้อง รับทราบปัญหาของนักเรียนนะครับนั้นหน้าที่เนี่ยของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเนี่ยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ย
อืม ครับ
ก็จะมีอาจารย์รัชนีครองสิริกุลนะครับเป็นผู้รับผิดชอบในงานนี้
ครับผม
ก็จะดูแลเรื่องของการจัดทำแผนจัดทำโครงการนะครับแล้วก็จัดกิจกรรมในการให้ความช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหานะครับ
อันนี้อาจารย์รัชนีดูหมดทุกตึกหรือว่ามีการแยกย่อยไปอีกครับอาจารย์
ในโครงสร้างงานนะครับในการบริหารงานเนี่ยแต่ละงานก็จะมีผู้ที่รับผิดชอบ
ครับ ครับ
ในส่วนของมัธยมอนุบาลประถมเนี่ยนะครับก็จะมีอาจารย์เกษินี
อ๋อคือแยกไว้ให้หนึ่งคนดู
นะครับในอาจารย์เกษินีเนี่ยก็จะเป็นหัวหน้างานที่ดูแลระบบดูแลช่วยเหลือของประถมแล้วก็จะมี
ครับ
คณะทำงานอีกที่ประถมในส่วนของมัธยมต้นเนี่ยก็จะมีอาจารย์วิรัตเรืองปาดนะครับที่เป็นหัวหน้างาน
ครับ ครับผม
ดูแลงานของระบบดูแลช่วยเหลือนี้นะครับแล้วก็จะมีคณะทำงานอีก
ครับ ครับ
แล้วก็ในระดับมัธยมปลายก็จะมีอาจารย์คาลาน
คลานครับ
อบเชย
ครับผม
นะครับทั้งหมดนี้เนี่ยก็ถือเป็นคณะทำงานในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้งหมด
อืม ครับ
นะครับเป็นกรรมการในการที่จะต้องวิเคราะห์ปัญหาของนักเรียน
อืม ฮะ
นะครับ
ทีนี้ถ้าเป็นกรรมการแล้วอาจารย์ครับมันก็ต้องมีหน้าที่ถูกไหมครับที่หน้าที่ของคณะทำงานเนี่ยเขามีอะไรบ้าง
และ ครับ หน้าที่ของคณะทำงานที่ทำนะครับในแต่ละระดับชั้นเนี่ยก็คือจะต้องประสานงานกับครูประจำชั้น
ครับ
หรือครูประจำวิชาเมื่อพบปัญหาเพราะว่าซึ่งมันสอดคล้องกันนะฮะว่าเรามีงานจัดการระดับชั้นมีหัวหน้าสายชั้นหัวหน้าสายชั้นก็จะดูแลรับผิดชอบ
ครับ อืม ครับ ครับ ครับผม
ทั้งสายชั้นทั้งหมดนะครับ
ครับ อืม
ม.1 ม.2 ม.3 หรือประถมหรือมัธยมปลายก็ดีเนี่ยก็จะต้องประสานงาน
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาวิเคราะห์
อืม
นะแล้วก็จะเป็นเรื่องของประสานกับหัวหน้างานจิตวิทยาและแนะแนวนะครับแล้วก็เรื่องของการที่จะต้องไปเยี่ยมเยียนนะครับแล้วก็ไปสืบค้นปัญหา
ครับผม อืมเยี่ยมมาก ครับผม
ว่ามันมีที่มาที่ไปรวมทั้งให้การช่วยเหลือนักเรียนนะครับในเรื่องของทุนการศึกษาในเรื่องของการแก้ปัญหาที่นักเรียนกำลัง
อืม ครับ
เผชิญอยู่นะครับ
ครับก็เป็นอีกงานหนึ่งนะครับซึ่งเป็นงานที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนการทำงานของฝ่ายกิจการนักเรียนครับยังมีอีกหลายงานเลยนะครับอาจารย์ในส่วนที่อาจารย์รับผิดชอบก็คงจะต้องยกยอดเป็นโอกาสต่อไปนะครับเพราะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์